มามื้อนี้พี่น้อง สิพาเข้าสวนอีกแล้วจ้า หลังจากที่ฝนหยุดตกมื้อนี้เนาะ แต่ว่าก็เป็นแบบเมฆหลาย ครึมๆอยู่ บ่แน่บ่ายมาอาจสิตกฝน มื้อนี้ก็สิพาเข้าสวนอีกแล้วจ้า นี่ ถุงใส่เศษใบไม้ เศษผักของเรา แต่ก่อนอื่นจะไปเก็บบักเขือม่วงก่อนจ้ะพี่น้อง พู้น เอาไปไว้ใต้อัน ใต้ข้างองุ่น เพื่อที่สิได้กินเขาอยู่เนาะ ในนี้มันก็บ่ถึงกับเย็นปานใดพี่น้อง ตัดบักเขือม่วงไปกินในมื้อนี้ นี่ เบิ่งมันคือออกมาเป็นจั่งซี้พี่น้องบักเขือม่วงข้อย อือ เขือม่วง เขือม่วง จับดีๆกัน เอาแต่ลูกใหญ่ๆก่อนเนาะ ลูกน้อยก็เก็บไว้ก่อน พอดีกินนะพี่น้องก็บ่ถึงกับใหญ่ มันหนาวแล้ว เห็นบ่นี่ ผักแป้นก็ขึ้นงามอีกแล้วจ้ะ อืม มะระก็สิเก็บไปนำ เอา โอ้ย ห้าวตากผ้า ผ้าผ่าหลุด ก่อนอื่นสิตัดดาวเรืองทิ้งพี่น้องเอ๋ย อืม เดี๋ยวบ่ได้ใส่ถุงมือนำบัดนี้เนาะ เย็นอยู่เด้อมื้อนี้ใส่เสื้อแขนยาวตัวหนาๆ อืม เก็บทิ้ง มื้ออื่นถังขยะมา ก็เลยต้องฟ้าวเก็บ อืม ถังขยะบ่ทันได้เต็ม สิเก็บบักพริกนำล่ะพี่น้องเอ๋ย เบิ่งทรง ซำซาบ่ทันได้หนาว อืม เสียดาย ดอกก็ยังงามๆอยู่แต่ก็ต้องเก็บ อีกทางหนึ่งบัดนี้ แดดออกแล้ววันนี้พี่น้อง มา เก็บบักแตงก่อนก็แล้วกัน ค้างบักแตงค่ะ อืมแต่หนาด ออกมาเล่น เปียกๆแล้วลูก
Ui! Was hast du Wasserfilter gemacht? Ja,
เก็บกองกองไว้ก่อน แล้วจะเอาถุงมาใส่ บักเขือกำพร้าก็บ่ทันได้ใหญ่ เก็บสวนเก็บสวน ซำซ่าพ่อเพิ่นยังอยู่บ้านอาทิตย์หน้าพ่อสิไปเฮ็ดงานแล้ว ดีแหน่จักหน่อยบ่ได้ย่างรับลูก ส่งลูก พ่อเพิ่นไปรับไปส่ง ถ้าบ่ซั้นก็สิได้ฟ้าวเก็บ ฟ้าวไปรับลูกพี่น้องเอ๋ย โอ้ยเสียดายเด้บักแตง บ่ทันได้ใหญ่เลย หนาวมาแล้ว นี่ก็สิเก็บหลักเก็บไม้ โอ้ยจะแม่นม่วนเด้ คักดอก ม่วนคัก
Nein! Ganz Sport.
ถอนเหล็กไปนำเลยพี่น้อง โยกเบิดละ
Oi, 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 oi,
เอา
oi.
ถอนมือเดียวบ่ได้เด้อ
Pass wieder.
อืมพี่น้องบักเขือเทศแตก เน่าแล้วนะมั้งนั่น
Eins zu null.
เดี๋ยวสิได้มาเก็บเนาะ บ่ได้เก็บบักเทศหลายมื้อแล้วเพราะว่าในบ้านมันยังยังอยู่เลยบ่ได้เก็บ ส่วน ถั่วด้วง นี่จ้ะพี่น้องสภาพ ตัดออกแล้วเหลือแต่ตอเนาะแล้วก็สิได้มาขุด ยังบ่ทันขุดตอนนี้ดอกค่อยทยอยเก็บไปเรื่อยๆ มื้อนี้ก็มืดก็ค่ำแล้วเนาะจ้ะพี่น้องบ่ได้พา ถ่ายคลิปเก็บเนาะบักเขือมันแตกหลาย ก็เลยฟ้าวเก็บแล้วหนาวพร้อม บักพริกนี่ก็แดงแล้วจ้ะ ฟ้าวเก็บเข้าบ้านคือกันเนาะ ได้กะละมังหนึ่งมื้อนี้พี่น้อง บ่ทันได้เบิดเด้อจ้ะเด้อ ส่วนบักพริกก็ตัดไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือ อีกหนึ่งกะละมังที่เฮาได้เนาะจ้ะ มะเขือเทศ คิดว่าจะเอาไปเฮ็ดซอสเนาะหน่วยใดที่มันแตกหน่วยใดที่บ่แตกก็จะเก็บไว้กิน สดๆจ้า